เรามาฟังธรรมจริงๆไม่ได้ฟังเอา เนื้อหาเหล่านี้หรอกครับเป็นการฟังเพื่อขัดใจตนเอง การฟังธรรมที่แท้จริงเมื่อท่านไม่อยากมานั่นแหละท่านต้องฝืนมา การฟังธรรมที่แท้จริงเนี่ย คือฟังหัวจิตหัวใจตนเอง สิ่งไหนที่เป็นไปด้วยความเสื่อมฝืนออกมาให้หมด นำไปสู่ความเจริญนั่นเรียกว่าภาวนา คือการพัฒนาจิตใจมันถึงจะเป็นการฟังธรรมที่แท้จริงส่วนเนื้อหาสาระที่ท่านฟังกันตอนไหนก็ได้หรอครับท่านจะไปเปิดฟังย้อนหลังก็ได้ ถ้าท่านฟังเอาแต่ภายนอกท่านก็ได้แต่ภายนอกหรอครับท่านก็จะได้แต่ถูกแต่ผิด อันนี้พูดผิดอันนี้พูดถูกเหมือนที่บางคนที่เขาฟังแล้วคอยจับผิด คอยตำหนิฟังเพียงเล็กน้อยแล้วก็ตำหนิ นั่นเขาเรียกว่าฟังภายนอกเท่านั้นนะครับ เขาไม่ได้ฟังภายในหรอกแต่เราเป็นนักปฏิบัติเราต้องฟังภายในและเมื่อท่านได้ยินสภาวะภายในทำงาน ท่านจะรู้จักว่าท่านจะปฏิบัติกับอะไร ท่านเข้าใจธรรมที่ไม่มีเสียงไม่มีภาษาไหมครับแต่รู้สึกได้ แล้วรู้ด้วยว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษนี่คือธรรมแท้ๆนะครับ เป็นธรรมที่ไม่มีภาษาเลยครับท่านไม่ต้องอาศัยคนอื่นมาพูดให้ท่านฟังครับแต่ท่านรู้ได้ด้วยหัวจิตหัวใจท่านเลยว่าเป็นอย่างไร ยากหน่อยที่จะให้คนหมู่มากเข้าใจได้แต่ในวิถีนักปฏิบัติภาวนาย่อมเข้าใจแน่นอน หากพูดถึงธรรมภายในท่านอย่าทำทุกอย่างเพื่อเอาแค่ภายนอกครับท่านจงเอาภายในครับภายในตนนั่นแหละ มันต้องย้อนเข้ามาภายในใจนี้ มันถึงจะเป็นธรรม